คุณกำลังฟัง The Open House Listen to what you haven't learned.
ได้มีโอกาสเจอโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัว แต่ว่ามันก็มีผลกับชีวิตเราเยอะจริงๆครับแบบที่เราไม่เคยคิดมาก่อน ก็จริงแล้วเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้พัฒนาตัวเองทำเอ่อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่เหมือนกันครับ ชื่อคณาธิปจงมีความสุขครับ ชื่อเล่นชื่อแทน ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ก็อยากให้น้องแทนเล่าชีวิตสมัยมัธยมให้ฟังหน่อยครับ
ครับก็ตอนมัธยมปลายนี่เรียนอยู่ที่โรงเรียนกำเนิดวิทย์ครับที่จังหวัดระยองก็เป็นสายวิทย์คณิตทั้งหมดแต่ว่าตัวเราเองก็รู้สึกว่าสนใจทำกิจกรรมก็ตอนที่เรียนมปลายนะครับก็ทำกิจกรรมเยอะอืมค่อนข้างเยอะเลยครับก็จะเป็นกิจกรรมแนวเหมือนคณะกรรมการนักเรียนแล้วก็ได้มีโอกาสเป็นประธานนักเรียนตอนชั้นเอ่อมห้าขึ้นมหกกับมหกด้วยครับผม
อืมแล้วตอนนั้นทำอะไรบ้างครับประธานนักเรียน
ก็จะเป็นการจัดกิจกรรมที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนะครับอย่างเช่นการจัดกิจกรรมกีฬาสีหรือว่าการจัดงานไหว้ครูแล้วก็มีกิจกรรมที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกเดือนก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น Dinner of the Month นะครับก็ประสานงานเกี่ยวกับวงดนตรีแล้วก็อาหารที่จะเอามาให้นักเรียนได้รับประทานกันในแต่ละเดือนครับผม
อืม อืมมี Dinner of the Month ด้วย <laughs> สมัยครูอยู่ไม่เห็นจะมีแบบ Dinner of the Month อะไรแบบนี้เลย
ก็จริงแล้วก็คล้ายๆเหมือนยกโรงอาหารออกมาทำอาหารให้พิเศษขึ้นนิดหนึ่งอะครับมากินกันตรง
อ่า
ลานของโรงเรียนครับผม
แล้วเรียนยากไหมครับ
จริงแล้วด้วยตัวเนื้อหานี่ถือว่าค่อนข้างยากเลยนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อหาที่เน้นความเข้าใจแล้วก็มีการดึงเนื้อหามหาวิทยาลัยลงไปเรียนเพิ่มด้วยอะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเข้าใจเนื้อหามปลายมากขึ้น
อืม เหมือนเรียนแบบให้เท่ากับระดับมหาลัยพอเราเรียนมหาลัยจะไม่ได้ยากไปสำหรับเราใช่ไหม
อ่าใช่ครับเป็นการ
อืม
อืมมากกว่าปูพื้นฐานเข้ามหาลัยครับเป็นการเอาเนื้อหามหาวิทยาลัยมาทำความเข้าใจเนื้อหามปลายครับ
ยากไหมวิชาอันไหนที่แบบยากสำหรับเรามาก
ยากสุดก็คงเป็นคณิตศาสตร์ครับผมก็จะเป็นแบบบทพิสูจน์ต่างๆครับซึ่ง <chuckles> ตอนนั้นเราเรียนเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไรครับแต่ก็ผ่านมาได้ครับ
ๆ แล้วนอกจากประธานนักเรียนนะครับทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ก็มีตอนม สี่ครับเข้าชมรมคอรัสก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ฝึกร้องเพลงกับครูตุ๊กเนี่ยแหละครับ
อืมเออแล้วประทับอะประทับใจอะไรบ้างครับตอนนั้น
ประทับใจการสอนร้องเพลงแล้วก็ชอบเทคนิคที่เราได้เรียนรู้ตอนนั้นนะครับคือเมื่อก่อนนี่คือร้องเพลงไม่เป็นเลยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ ได้เริ่มร้องเพลงที่โรงเรียนกำเนิดวิทย์ทีนี้ก็มีความสุขมากกับการร้องเพลงมาจนถึงตอนนี้ครับ
อืม ฟังแล้วแบบอ่ะ น้ำตาจะไหล <laughs> แล้วเอ่อตอนม หกอะครับเตรียมตัวเข้ามหาลัยยังไงบ้าง
ตอนม หก ก็ของการเตรียมตัวของผมมันจะมีแบ่งเป็นสองรอบครับก็คือ เป็น
อืม
ปีแรกที่ระบบ ที แคส เข้ามาใช้ก็จะมีการสอบรอบแรกซึ่งใช้คะแนนภาษาอังกฤษ แล้วก็ทีนี้ผมมองว่าผมอยากจะเข้าคณะแพทย์จุฬาก็ จำเป็นต้องใช้คะแนน บี แมท ด้วยเป็นวิชาเฉพาะของ ด้านเอ่อ Biomedical ครับประมาณนั้น
อืม อืม
ก็เตรียมอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับเพราะว่ามันออกมาว่าจะต้องใช้ตัวนี้ค่อนข้างกระชั้นนิดนึง อันนั้นสำหรับรอบแรกครับ
อืม
แล้วก็จะมีสอบ ที แคส รอบสามก็เป็นวิชาเก้าวิชาสามัญแล้วก็ แกด แพด ต่างๆครับก็ อันนั้นก็เตรียมตัวสอบมาตั้งแต่ม ห้าแล้วครับ
อืมคือเราต้องแบ่งแบบสอบของคณะแพทย์ด้วยแล้วก็ของแบบ ที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแอดมิชชั่นทั่วไปที่เด็กทั่วไปเขาต้องสอบใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับผมก็ เตรียมทั้งสองทางเลยครับ
อืม อืมเออแล้วทำไมถึงเลือกเรียนคณะแพทย์ครับ
ก็ส่วนตัวเองเป็นคนที่ชอบศึกษาเกี่ยวกับกลไกแล้วก็ระบบต่างๆในร่างกายมนุษย์อะครับทีนี้ก็จากการที่โรงเรียนอยากให้มีการทำวิจัยด้านต่างๆเราก็รู้สึกว่าการทำวิจัยด้านเอ่อระบบของมนุษย์หรือว่ายาหรือสารอะไรที่มีผลต่อร่างกายมนุษย์เนี่ยครับถ้าเราได้ลองเก็บตัวอย่างหรือว่าไปเจอกับผู้ป่วยจริงๆเพื่อนำปัญหาตรงนั้นมาแก้นะครับก็น่าจะเป็นจุดที่ทำให้เราได้ทำวิจัยในสาขาที่เราสนใจด้วยประกอบกับตอนนั้นม หก เราได้ยินเกี่ยวกับโครงการของคณะแพทยศาสตร์จุฬานะครับว่ามีโครงการที่ส่งเสริมการวิจัยเออเราก็เลยรู้สึกว่าจริงแล้ว
อืม อืม
คณะแพทย์เนี่ยก็สามก็เขาก็มีการทำวิจัยของเขา เราก็เลยเห็นว่าตรงนี้เป็นจุดที่เราน่าจะ อยากจะ เข้ามาลองทำดูเข้ามาเรียนรู้ครับ
อืมแล้วแล้วตัวโครงการนั้นเป็นยังไงบ้างครับที่ได้ลองเข้าไปทำ
ก็โครงการจะเป็นเหมือนการสนับสนุนความสามารถในการทำวิจัยหรือว่าการ เป็น เอ่อนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่ทำวิจัยตั้งแต่ตอนเป็นนิสิตเลยครับแล้วก็มีเงินทุนสนับสนุนด้วยก็สิ่งที่ชอบในโครงการนี้คือจะมีการจัดอบรมต่างๆครับเช่นทำ เอ่อการสื่อสารการ present ต่างๆเกี่ยวกับงานวิจัยหรือว่าการคิดหัวข้อวิจัยแล้วก็เขาจะมีให้เรา สามารถไปขอคำแนะนำในการหาอาจารย์ที่ปรึกษาได้ด้วยครับเพื่อจะได้เจอสาขาวิจัยที่เราสนใจจริงๆ
อืมคือเริ่มทำตอนที่เข้าปีหนึ่งใช่ไหมครับ
อ๋ออันนี้จะเป็น
หรือว่าตอนตอนมัธยม
อันนี้จะเป็นตอนขึ้นปีสองครับผม
อ๋อตอนขึ้นปีสอง
ใช่ครับ
อ๋อหมายถึงว่าเราสมัครตั้งแต่ตอน ม หกใช่ไหมโครงการนี้
อ๋อ ถ้าเป็นม หก สมัครเข้าคณะอย่างเดียวครับผมใช้ภาษาอังกฤษแต่ว่าอันนี้เป็นโครงการที่สมัครตอนที่เรียนอยู่ในคณะอีกทีครับจะเป็นตอนขึ้นปีสองแล้วก็เริ่มรับสมัครครับ
อืมที่มองว่าที่จุฬามันมีโครงการนี้ใช่ไหมเราก็เลยเลือกเรียนที่จุฬาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแต่คณะแพทย์เราชอบแบบศึกษาเกี่ยวกับกลไก ของมนุษย์ใช่ไหมว่าแบบทำงานยังไงก็เลยเลือกเรียนคณะแพทย์
ใช่ครับผม
แล้วเป็นไงบ้างครับเริ่มเรียนปีหนึ่ง
อืมวิชาปีหนึ่งส่วนใหญ่จะยังไม่ได้ลงลึกเกี่ยวกับระบบร่างกายมนุษย์เท่าไหร่ครับก็จะเป็นเกี่ยวกับฟิสิกส์เคมีที่เกี่ยวข้องกับร่างกายมนุษย์ ถือว่าเนื้อหาค่อนข้างเยอะกว่าตอนมัธยมเยอะอยู่เหมือนกันครับถึงแม้ว่าตอนมัธยมเราจะเรียนรู้ เนื้อหาของมหาวิทยาลัยไปบ้างก็ตามครับ
อืมก็ยังเยอะอยู่ดีใช่ไหมความรู้สึกเรา
ใช่ครับแบบตอนมันเราจะอ่านมากขึ้นกว่าตอนมัธยมประมาณสองถึงสามเท่าอะครับตอนปีหนึ่งเทอมหนึ่งเลยที่เพิ่งเข้าไป
<chuckles> อืมก็ค่อนข้างยากนะแล้วแบ่งเวลายังไงครับแบบ เออมันเยอะขนาดตอนมัธยมเราก็เหมือนกับ ทำ กิจกรรมเป็นประธานนักเรียนทำร้องเพลงด้วยอะไรเงี้ยเหมือน มัธยมก็หนักประมาณหนึ่งแล้วแล้วพอตอนมหาลัยเราแบ่งเวลายังไง
ก็หลังจากเรียนเราก็อันนี้จะเป็นคนที่เน้นการทำกิจกรรมอยู่เหมือนเดิมครับผมก็เลย หลังเลิกเรียนยังไปทำกิจกรรมต่อแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยครับจากปกติที่ตอนมัธยมเราอาจจะอ่านบางวันไม่อ่านบางวันบ้างก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นอ่านเรื่อยๆอ่านทุกวันนะครับแล้วก็ช่วงใกล้สอบเนี่ยก็ เหมือนว่าจะต้องหาวันว่างเสาร์อาทิตย์ไปไหนไม่ได้คืออ่านเต็มที่เลยไม่เหมือนตอนมัธยมที่เสาร์อาทิตย์เราอาจจะไปเดินเล่นบ้างคลายเครียดได้บ้างอยู่
อืมคือ <chuckles> โอ้ก็คือไม่มีเวลาพักเลยจันทร์ถึงจันทร์ถึงอาทิตย์เลย
ใช่ครับแต่ก็ก็ทำวันละนิดวันละหน่อยอะครับก็มันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นครับสำหรับปีหนึ่ง ก็ช่วงปีหนึ่งตอนที่เริ่มเข้าไปคณะแพทย์ใหม่ๆก็ได้มีโอกาสไปเป็นผู้นำเชียร์ของคณะแพทย์ครับก็จริงๆแล้วเรียกชื่อว่าเชียร์ลีดเดอร์ก็ได้ครับก็มีการฝึกซ้อมตั้งแต่ก่อนจะเปิดเรียนเลยประมาณสองเดือนแล้วก็ซ้อมต่อไปจนถึงช่วงกีฬามหาวิทยาลัยของเฟรชชี่อะครับผมก็ประมาณหนึ่งเดือนหลังจากเปิดเทอมแล้ว
ขั้นตอนเขาจะคัดคนยังไงอะเวลาที่จะไปเป็นลีดคณะอะครับ
จะมี การคัดสองวันนะครับผมวันแรกจะเป็นการเวิร์กช็อปก็เป็นการเหมือนว่าสอนท่าที่ไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็วันที่สองเป็นการสัมภาษณ์เดี่ยวครับ
คำถามอะไรยากๆไหมครับตอนสัมภาษณ์
อืมคำถามยากๆเหรอครับก็ส่วนใหญ่เป็นคำถามว่าทำไมถึงอยากมาสมัครอะไรอย่างเงี้ยครับ น่าจะยากสุดแล้วนะครับ
อ๋อเอาทำไมถึงอยากมาสมัครนี่ยากเขาเหรอ
จริงแล้วก็มันแค่คำว่าอยากมาสมัครอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะเป็นหาเหตุผลอื่นยาก
อ๋อแล้วแล้วตอนนั้นตอนนั้นแทนตอบว่าไง
ก็ไม่เคยมีโอกาสได้เป็น Cheer Leader หรือว่าใครที่ได้ทำการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขึ้นมหาวิทยาลัยแล้วก็อยากจะ
อืม
มีโอกาสได้ลองทำอย่างนั้นบ้างก่อนจะจบไปทำงานต่างๆครับซึ่งอาจจะไม่ได้ทำการแสดงหรือว่าอะไรอย่างนั้นแล้วก็ประมาณเนี้ยครับเจ๊มีที่ยาก
แล้ว
มีที่ยากกว่าคำถามนะครับก็คือมีให้แสดงแสดงอะไรก็ได้ความสามารถพิเศษ
อ่า อ๋อแล้วน้องแทนแสดงอะไรไป
ตอนนั้นแสดงเต้นไปครับผม
อ๋อแสดงเต้นซึ่งตอนมัธยมได้เต้นไหมตอนนั้น
ตอนมัธยมเอาเพลงจากมัธยมไปเต้นเนี่ยแหละครับเป็นเต้นเพลง
อ่า
ของที่โฆษณา Nature Gift อะครับ
โฆษณาในเจ๊กิฟ
ที่ฉันฉันผิดเอง <chuckles>
อ๋อ
ครับผม
เออแล้วเขาก็ขำๆกันใช่ไหม
ครับผมก็เคยเต้นตอนมปลายก็เลยยังจำท่าได้อยู่บ้างก็เลยเอาไปเต้นต่อ
เออครูว่าอันนี้เขาน่าจะชอบนะก็เลยได้รับคัดเลือกไปอันนี้คือคือคัดสองรอบป่ะครับหรือคัดรอบเดียว
คัดรอบเดียวเลยครับ
อ๋อคัดรอบเดียวเลยเขารับกี่คนครับตอนนั้น
ก็เป็น ทั้งหมดสิบคนนะครับแต่ว่าปีผมเป็นชายห้าคนหญิงห้าคนครับ
อืม แล้วลีดคณะเนี่ยเขาทำอะไรบ้างครับ
ก็จะมีการแสดงสองรอบครับผมจะเป็นการแสดง Freshie Game ที่ไปแสดงกับคณะอื่นในมหาวิทยาลัยจุฬาแล้วก็มี
อืม
อันนั้นก็จะเป็นแค่เอ่อปีหนึ่งอย่างเดียวที่ไปแข่งกีฬานั้นเราก็เหมือนเป็นการประกวดอย่างหนึ่งอะครับ ก็จะมีการมีรางวัลด้วย แล้วก็อีกงานหนึ่งที่แสดงก็จะเป็นงานระหว่าง คณะแพทย์จุฬากับคณะแพทย์มหิดลครับ
ก็ได้ไปร่วมแสดง คือว่าเป็นแสดงด้วยแล้วก็แข่งขันด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมก็ของคณะของจุฬาอย่างเดียวจะเป็นทั้งแสดงและแข่งขันครับแต่ถ้าเป็นของที่ไป ร่วมกับคณะแพทย์มหิดลก็จะเป็นอ่าแสดงอย่างเดียวครับ
อืมก็ดีนะได้ไปเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนเราเราได้อะไรจากกิจกรรมนี้บ้างครับ
ก็อย่างแรกเลยที่ชัดเจนรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นครับผม
มันได้ออกกำลังกายทุกวันตอนซ้อม
ครับ จริงก็เหมือนออกกำลังกายทุกวันนะครับเพราะว่าไป ตรวจสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยครับหมอก็ยังแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยหัวใจมันเต้นช้าผิดปกติหรือเปล่าความจริงก็คือ <chuckles> ออกกำลังกายทุกวันมันก็จะประมาณนั้นครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบร่างกาย
อืม
ควบคุม ได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแบบกระฉับกระเฉงมี energy
อืม
มากกว่าปกติครับผม
อืม อ่ะเราเรานอกจากเอ่อการเป็นลีดนะครับทำกิจกรรมอะไรอีก
อืมมีการมีอยู่ชมรมด้วยครับผมก็จะเป็นเป็นชมรม Light and Sound ครับผมกับแสงเสียง
อืมน่าสนใจ Light and Sound
ใช่ครับ
เขาทำอะไรกันบ้างครับ
ก็ในชมรมก็จะเป็นการจัดไฟแล้วก็จัดเครื่องเสียงต่างๆให้กับเอ่อหลายๆกิจกรรมของคณะครับก็อย่างเช่นกิจกรรมถ้าเป็นของมหาวิทยาลัยก็จะเป็น See You Singing ครับเป็นประกวดร้องเพลงของมหาวิทยาลัยเลยเราก็จะเป็นคนจัดแสงกับเสียงให้เขาทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีกิจกรรมของภายในคณะอย่างเช่นของภาควิชาต่างภาควิชาต่างๆที่เขาจัดกิจกรรมปีใหม่หรือว่าขอจัดกิจกรรมวันเกษียณต่างๆเนี่ยครับเราก็ไปเป็นคนจัดเช่นกัน
อืม เหมือนเราไปทำงานเบื้องหลังอะเนาะ
ใช่ครับผมก็ ของผมจะ
อ๋อคล้ายๆ backstage
จะเป็น backstage ดูด้านแสงเป็นหลักครับผม
อืมคือเราคนเดียวป่ะครับคุมทั้งทั้งแสงทั้งเสียงเลย
ก็ส่วนใหญ่จะมีประมาณ ยี่สิบ คนนะครับผม รวมทั้งรุ่นผมแล้วก็รุ่นพี่ด้วย
โห
ก็จะเริ่มตั้งแต่ไปติดตั้งเองเลยครับผม ขึ้นแบกนั่งร้านแบกเหล็กทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เป็นอุปกรณ์ของ
อืม
เสาของไฟต่างๆ ก็แบกกันไปเอง แล้วก็ เอ่อ ขึ้นไปติดตั้งปีนอะไรอย่างงี้เองกันหมดเลย ก็ได้ประสบการณ์ดีนะครับ คิดว่าจบไปเป็นแพทย์
<chuckles> แล้วมันไม่เสี่ยงอ่ะขึ้นไปข้างบน
อืม ก็มี มีรุ่นพี่คอยสอนอยู่ตลอดอะครับ คอยดูตลอดว่าอันไหนอันตราย อันไหนต้องทำยังไงให้ปลอดภัย
อ๋อ
แล้วก็มีวิธีการติดตั้งที่เขาสอนๆต่อกันมาครับ ก็ไม่อันตรายขนาดนั้น
อืม แล้วจบไปเป็นหมอคือได้ใช้ skill การปีนนี่ไหม
คิดว่าไม่ครับ อันนี้อาจจะเก็บไว้เป็นความชอบส่วนตัวความสนุกมากกว่า
<chuckles>
จริงแล้วในจุฬานี่มีอยู่แค่สองคณะนะครับที่
อืม
มีนิสิตทำงานด้านนี้ครับ
อืมน่าสนใจนะไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นมาจากไหนที่คนเรียนคณะแพทย์ไปทำเรื่องแสงเรื่องเสียง
ครับ ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันครับ เพราะจริงแล้วเราก็ไปจัดงานให้คณะอื่นด้วยเหมือนกันนะครับ
<chuckles> อืมแล้วเราได้ค่าจ้างไหมครับตอนไปจัดยังไง
ก็ ก็ได้เหมือนกันครับ ก็จะเป็นเงินเข้าชมรมไว้พวก เอ่อ ซ่อมแซมอุปกรณ์หรือว่าซื้ออุปกรณ์ใหม่ครับ
อืม มีอีกไหมมีกิจกรรมอีกไหมครับ
ก็มีกิจกรรมของสมาพันธ์นิสิตนักศึกษาแพทย์นานาชาติแห่งประเทศไทยด้วยครับ จริงๆแล้วชื่อ ชื่อย่อๆก็คือ
อืม
ไอ เอฟ เอ็ม เอส เอ ครับผม
กิจกรรมอะไรบ้างครับที่ที่เราได้ทำของชมรมนี้
ของผมทำอยู่ในส่วนแพทยศาสตร์ศึกษา ตอนนี้จะเป็นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับ เส้นทางการเรียนแพทย์กับนิสิตแพทย์อะครับ แล้วก็สร้างเสริมประสบการณ์ ต่างๆ ก่อนที่จะจะไปเป็นแพทย์ให้มีศักยภาพมากที่สุด
อืม
ก็การวิจัยเวิร์กช็อป การทำหัตถการของชั้นคลินิกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเออน่าสนใจก็ถือว่าทำกิจกรรมเยอะเหมือนกันนะ <chuckles>
ครับผม จริงแล้วมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนด้วยครับ ของอีกสองฝ่ายที่เหลือ จะเป็นแลกเปลี่ยนด้านวิจัยกับแลกเปลี่ยนด้าน เอ่อ การไปฝึกทำงานบน โรงพยาบาลของต่างประเทศ
อืมคือเราต้องอยู่ปีไหนก็ได้ใช่ไหมครับที่ไปหรือว่าต้องปีสามปีสี่
ของด้านวิจัยเป็นปีไหนก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็นด้านฝึกงานบนโรงพยาบาลก็จะต้องปีสามขึ้นไปครับ
อืมแล้วแทนอยากไปไหม
ก็สนใจครับผม จริงแล้วสมัครด้านวิจัยไปครับ แต่พอดีช่วงนี้เกิดโรคระบาดโควิดเล็กน้อย ก็เลยถูกยกเลิกครับ
<chuckles> ตะกี้น้องแทนพูดถึงโควิด <chuckles> พูดคำนี้ขึ้นมาแล้วแบบต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน คิดว่าหลายมหาวิทยาลัยน่าจะเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนกันทั้งหมดนะครับว่าให้เป็นออนไลน์ใช่ป่ะแล้วทีนี้สงสัยมากเลยคณะแพทย์เขาจะเรียนออนไลน์ยังไงครับ
ครับก็คณะแพทย์อ่าที่นี่จะมีเรียนเป็นสองส่วนนะครับก็จะเป็นส่วนที่เป็นเหมือนเลคเชอร์ในห้องเรียนรวมก็ปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบเรียนออนไลน์โดยที่อาจารย์อัดวิดีโอกับสไลด์มาให้ครับแล้วก็
อืม
ให้นิสิตเข้าไปดูในเว็บไซต์ของทางคณะได้แล้วก็ส่วนที่สองเป็นส่วนที่เป็น lab ต่างๆครับก็จริงแล้วเทอมนี้ของผมจะมีดูกล้องจุลทรรศน์แล้วก็มีวิธีการทำ lab ต่างๆก็ การดูกล้องจุลทรรศน์เนี่ยครับจะเหมือนเป็นอาจารย์ถ่ายรูปในกล้องมาให้แล้วก็
อืม
เอามาให้ดูใน จะเป็นแพลตฟอร์มก็คือ Facebook อะครับจะเป็น Facebook ของ
อืม
ของกลุ่มที่เราเรียนอยู่แล้วก็จะมี ตัว lab เองจะเป็นการถ่ายวิดีโอสาธิตหรือว่าถ่ายผลมาให้เราดูครับเพื่อเอามาวิเคราะห์ได้ ก็จะได้ไม่ต้องเดินทางไปทำ
อืม
lab ที่คณะครับ
อืมคืออาจารย์ทำให้หมดเลยพวกทำตัวอย่างขึ้นมาแล้วก็ให้เราวิเคราะห์ใช่ไหมครับนี่ก็แย่เลยเนาะไม่ได้ไปจับแบบอุปกรณ์จริง
จริงๆก็ค่อนข้างมีผลเยอะนะครับเพราะว่าปกติเราจับเองทำเองเราก็จะรู้สึกว่ามันแบบจำได้ว่าเคยทำ
ๆอืม
ยังไงอะไรครับแต่ว่าพอไม่ได้ไปก็ยังสงสัยอยู่ว่าจะจำได้อยู่ไหมครับ
อืม <chuckles> เออพอกลับไปแล้วก็แบบแค่เราเปิดคอมบางทีแบบนานๆไม่ได้เปิดอะแล้วแบบลืม password อะไรเงี้ย
ใช่ประมาณนั้นแหละครับ
<chuckles> แล้วอย่างปีสูงๆเนี่ยครับเขาต้องไปเรียนอยู่ไหมอย่างปีสี่ปีห้า
ของชั้นคลินิกตอนนี้ยังเขาก็ไม่ได้ให้ไปเรียนครับผมก็อยู่ตามที่พักของตัวเองแล้วก็เป็นเรียนออนไลน์เหมือนกันครับส่วนเรื่องการฝึกปฏิบัติหน้าที่ในโรงพยาบาลนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับก็
อืม
รู้สึกว่าจะมีบางส่วนที่สลับกันไปอะครับเพื่อลดการเจอคนกลุ่มใหญ่มากที่สุดจะเป็นกลุ่มย่อยมากกว่า
อืม เออเขาก็มีวิธีป้องกันอยู่เนาะไม่ใช่ว่าแบบ เราอยู่ปีห้าปีหกแล้วเราก็ต้องทำงานเหมือนหมออะไรเงี้ยแต่เขาก็สลับกันไปอยู่
ใช่ครับก็ คงไม่ได้ไปเจอกัน ที่โรงพยาบาลทุกคนพร้อมกันนะครับอาจจะกระจายไปแต่ว่าตอนนี้ก็ ไม่แน่ใจนะครับนะว่านโยบายปัจจุบันคือยังให้ขึ้นไปทำฝึกงานอยู่ไหม
อืมเรื่องนี้คิดว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ยครับประมาณสักสามเดือนมันเลยเวลาไปสักเอ่อกรกฎาสิงหาอย่างเงี้ยครับแทนคิดว่ามันจะมีผลกระทบกับเรายังไงบ้างเอ่ย
ก็ผลกระทบหลักๆน่าจะเป็นเรื่อง การ ฝึกปฏิบัติการทำแลบอะครับเพราะว่าจะเป็นส่วนที่เราต้องใช้ประสบการณ์ในการไปฝึกทำจริงๆแต่ว่าพอมีโรคระบาดตรงนี้เราก็ไม่สามารถไปฝึกได้อาจจะทำให้
อืม
จำไม่ได้หรือว่าตอน ขึ้นไปใช้ในชั้นคลินิกแล้วก็ไม่คุ้นมืออย่างเงี้ยครับน่าจะส่งผลเยอะกับ
อืม
การ ทำงานในอนาคตเป็นส่วนมากครับผม
อืมใช่ใช่เราควรเรียกร้องกับใครไหม
ในส่วนนี้ก็จริงๆก็ ยากนะครับว่าจะทำยังไงก็คงทำได้ แค่ ตามที่อาจารย์เขาได้ลองทำมาอย่างเงี้ยครับว่า
อืม
เออให้นิสิตได้เห็น ส่วนได้ได้ลองทำเนี่ยอาจจะยากครับไม่งั้นอาจจะต้องทำเป็นเหมือนแบบ virtual หรือว่าเป็น make up class ในอนาคตมาทบทวนอีกทีหนึ่งก่อนจะขึ้นไป ฝึกงานจริงบนโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจจะต้องให้เวลาทบทวนอีกเนาะว่า
ใช่
กว่าเราจะไปแบบฝึกงานจริงๆไม่ใช่ว่าเราเรียนแบบออนไลน์แบบนี้ไปแล้วอยู่ดีๆพอขึ้นปีห้าเราต้องขึ้นชั้นคลินิกแล้วเราไปดูแลคนไข้อ่ะอาจจะ
อืม
เอ่อจับอุปกรณ์ไม่ได้อะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับก็หลักๆน่าจะเป็นเรื่อง การฝึกทำจริงนะครับส่วนเรื่องเลคเชอร์หรือความรู้อะไรอย่างเงี้ยครับเรียนออนไลน์ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่า
อืม
รูปแบบค่อนข้างคล้ายกับ การเรียนในห้องเรียนทั่วไป
อืมฉีดยาออนไลน์เนี่ยเนาะ
อ่ะอันนั้นก็ยากครับ <chuckles>
เออถ้าโลกอนาคตถ้าเทคโนโลยีมันมันเอื้อต่อสถานการณ์แบบเนี้ยอย่างพวก virtual ใช่ไหมแบบ วี อาร์ อะไรเงี้ยที่สามารถทำให้ เราเรียนออนไลน์ได้แบบเสมือนจริงอ่ะน่าจะช่วยอยู่
อาจจะเป็นรูปแบบการฝึกผ่าน เอ ไอ อะไรเงี้ยครับที่เรา
<chuckles>
อาจจะไม่เรียกว่า เอ ไอ อาจจะเรียกว่าเป็นเหมือนหุ่นยนต์นะครับที่เขาแบบ virtual แล้วหุ่นยนต์ก็ลองทำจริงแต่ว่าก็เป็นการคงใช้กับการฝึกอย่างเดียวครับถ้าเป็น
อืม ใช
ผู้ป่วยจ่ริงก็คงต้องเป็นหมอจริงอยู่ดีน่าจะ
เออ
ไม่สะดวกใจผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับสุดท้ายเป็นหมอจริงๆอยู่ตรงหน้ามาดูแลก็น่าจะดีที่สุดครับ
<chuckles> อืมใช่ใช่หุ่นยนต์ก็คงสู้สู้คนไม่ได้อยู่ดี
แต่ว่าถ้าใช้ในการฝึกก็คงทำในสถานการณ์นี้ได้แต่ว่ายังไม่เห็นแนวทางว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเหมือนกันครับ
เรามีคำถามที่ทุกคนอยากจะรู้แหละคิดว่าคุณผู้ฟังทางบ้านอยากจะรู้มาก <chuckles> นั่นก็คือเอ่อ น้องแทนเนี่ยตั้งแต่สมัยมัธยมนะครูก็ยังไม่เห็นแบบ เรื่องความรักความรักอะไรเงี้ยยังชัดเจนเท่าไหร่แล้วสมัยพอขึ้นมามหาลัยอะครับมีบ้างไหมเรื่องความรัก
ก็มีครับผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยทำความรู้จักอะไรอย่างงี้บ้างก็
เอออืม
ยังไม่ได้มีชัดเจนถึงกับขนาดขั้นที่เรียกว่าเป็นแฟนนะครับแต่ว่า
อืม
ถ้าพูดรวมๆก็เหมือนว่าเป็นคนคุยอะไรครับเราก็ลองคุยแล้วก็ได้เรียนรู้
อืม
หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อยู่เหมือนกันก็
อืม
จริงๆมันเป็นด้านหนึ่งของชีวิตเหมือนกันนะครับที่ขาดไม่ได้
อืมอืมอืม
เพราะว่าแบบเมื่อก่อนก็คิดว่าเออไม่ได้อยากจะมีเรื่องราวของความรักเข้ามาในชีวิตเพราะว่าเรารู้สึกว่ามัน ไม่ได้ยิ่งใหญ่ไม่ได้สำคัญนะครับแต่ก็
อืม
ขึ้นมัธยมแล้วก็เหมือนว่าเราได้มีโอกาสเจอโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวแต่ว่า มันก็มีผลกับชีวิตเราเยอะจริงๆครับแบบที่เราไม่เคยคิดมาก่อนก็จริงๆก็เป็นแรงบันดาลใจให้เรา
อืมอืม
ได้พัฒนาตัวเองทำเอ่อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่เหมือนกันครับ
จริงๆความรักในวัยเรียนมันก็ไม่ใช่แบบคือผู้ใหญ่มองเขาอาจจะมาเออฉุดการเรียนหรือเปล่าใช่ไหมครับแต่น้องแทนแบบมองว่าความรักมันคือแรงบันดาลใจให้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง
ครับผมถ้ามองในมุมมองผู้ใหญ่ก็มองว่าฉุดการเรียนหรือเปล่าอันนี้ผมมองว่ามันก็แล้วแต่คนนะครับแต่ว่าจริงแล้วมองว่ามันเป็นการเรียนรู้อีกมุมหนึ่งของชีวิตมากกว่าครับเพราะว่าการเรียนรู้เราไม่ได้มีแค่เนื้อหาที่เราจะเรียนแต่เราต้อง
อืม
เรียนถึงการใช้ชีวิตซึ่งความรักมันก็เป็นด้านหนึ่งที่สุดท้ายยังไงคนเราก็ต้องมีครับถ้าเราไม่เคยมีประสบการณ์หรือไม่เคยเรียนรู้มาก่อนมันก็ก็คงก็คงจะยากอะครับ <chuckles>
อืมก็คงไม่ไม่ต้องรีบหรอก <laughs> เพราะว่าอายุเท่านี้ก็เรียนรู้ไปเนาะถือว่าได้ใช้ประสบการณ์ชีวิตได้ใช้ชีวิต
อืมก็ ใช่ครับปล่อยเป็นตามธรรมชาติอะครับก็ถ้า
ใช่
มันจะต้องเจอก็คงได้เจอเองครับ
เออก็คุยไปเรื่อยๆเนาะศึกษากันไป
ใช่ครับ
ฝากสำหรับน้องๆที่อยากเรียนคณะแพทย์นะครับว่าอยากจะให้น้องเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนจะเข้ามาเรียนก่อนจะเข้ามาสมัคร
ก่อนอื่นที่จะมาสมัครคณะแพทย์อ่าครับก็อยากให้ลองถามตัวเองก่อนเลยว่าความจริงแล้วเราอยากเรียนด้านไหนเราอยากเข้าคณะแพทย์จริงหรือเปล่าลองค้นหาตัวเองก็จริงแล้วจะมีค่ายต่างๆครับว่า
อืม อืม
มาฝึกมาดูว่าการเป็นแพทย์ใช่เราไหม
อืมอืม
ถ้าใช่ก็ค้นหาสถาบันที่เรารู้สึกสนใจสถาบันที่มีเอ่อวัฒนธรรมสังคมหรือว่าค่านิยมที่รู้สึกว่าเข้ากับเราได้หรือว่า
อืมอืม
เราอยากเข้าไปอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจทำให้เต็มที่ก็
อืม
คะแนนสอบมันจะออกมาเป็นยังไงก็แล้วแต่แน่นอนว่าถ้าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็คงไม่ต้องมานั่งเสียใจหรือว่าคิดอะไรมากครับก็เข้าที่ไหนได้ก็สุดท้ายจะได้ตามที่เราตั้งไว้หรือเปล่าจบสถาบันไหนจริงๆก็ได้เป็นแพทย์เหมือนกันนะครับก็
อืมอ่าใช่ใช่
ตอนไปทำงานก็ไม่ได้มามีคนมาถามหรอกครับว่าจบจากที่ไหนแต่ว่าเขาจะดูว่าเราทำเต็มที่เรามุ่งมั่นเต็มที่ที่สุดหรือยังขอแค่เราเป็นตัวเราเท่านั้นแหละครับก็ทุกอย่างก็จะโอเคครับผม
อืม อืม อืมอันนี้ดีดีตบมือตบมือ
การเข้าเป็นแพทย์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับแต่ว่าการฝึกปรับตัวตอนที่เข้ามาเรียนแพทย์ก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญด้วยครับเพราะว่า
อืม
เราควรจะหาอะไรที่เหมือนว่าทำให้เราไม่เครียดเป็นงานอดิเรกที่แบบทุกครั้งที่เครียดกลับมาแล้วทำแล้วเราก็จะหายเครียดอย่างเงี้ยครับเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันไม่งั้นก็จะเครียดเกินไปในการเรียนแพทย์ครับ
อืม
มีการเรียนหรือว่ามีกิจกรรมอะไรทำที่ระหว่างที่อยู่บ้านนะครับ ถ้ารู้สึกไม่รู้จะทำอะไรจริงแล้วก็มี การเรียนออนไลน์ฟรีของ สถาบันมหาวิทยาลัยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เข้าไปเรียนได้ ซึ่ง เอาจริงก็ช่วยทำให้เราเหมือน distract เราจากความเบื่อความเหงาไปได้ แล้วก็อย่าลืมหาอะไรที่เราชอบทำ
อืม
ทำก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีในการค้นหาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรี หรือว่าฝึกเล่นกีฬาที่มันเล่นอยู่คนเดียว แล้วก็อย่าลืม ดูแลครอบครัวด้วย ถ้า
อืม
ตอนนี้อาศัยอยู่กับครอบครัวนะครับ ชื่อคณาธิปจงมีความสุขครับ ชื่อเล่นชื่อแทน ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ